ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูปิ่นทองทาสมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ my body เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะคะว่า my body เนี่ย มันจะมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ คำว่า my body แปลว่า ร่างกายของฉัน ร่างกายในที่นี้ก็คืออวัยวะนะคะลูกๆ คนเราเนี่ยจะมีอวัยวะภายในแล้วก็อวัยวะภายนอก แต่สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เราจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะที่เป็นอวัยวะภายนอก ซึ่งตาของเรามองเห็นนะคะ เดี๋ยวลองไปเรียนรู้กันนะคะครูมีตัวอย่างคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะแล้วก็ร่างกายเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบ คำให้น้องๆได้ฝึกอ่านฝึกพูดกันนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ น้องๆคงจะคุ้นกันนะคะ eye eye พูดตามครูนะคะ eye แปลว่า ตา นะคะคำที่สองค่ะลูก ear ear แปลว่า หู คำที่สามค่ะ mouth mouth แปลว่าปากนะคะ คำที่สี่ค่ะเด็กๆ พูดตามครูนะคะ พูดตามครูที่บ้านด้วย nose nose แปลว่าจมูกนะคะ คำที่ห้าค่ะลูก head head แปลว่าหัวหรือศีรษะนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นห้าคำนะนะคะเด็กๆ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ eye ear mouth nose head ห้าคำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำที่เหลือกันอีกค่ะเด็กๆ นี้เรามาดูคำที่หกกันนะคะเด็กๆ eyebrow eyebrow แปลว่าคิ้วค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่เจ็ดนะคะ chin chin แปลว่าคางค่ะลูก คำที่แปด tooth tooth แปลว่าฟันนะคะ ฟัน คำที่เก้า chest chest แปลว่าหน้าอกค่ะ ครึ่งทางแล้วนะคะคำว่า arm arm แปลว่าแขนอ่ะเดี๋ยวมาทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ eyebrow chin tooth chest arm เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวไปอีกอีกครึ่งทางค่ะ สู้ๆค่ะคำที่สิบเอ็ด number eleven นะคะ hand แปลว่ามือ stomach แปลว่าท้อง ท้องไม่ใช่มีมีลูกนะคะ ท้องในที่นี้คืออวัยวะของเรานั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่ thirteen คำที่สิบสามค่ะ leg leg แปลว่าขา คำที่สิบสี่ค่ะลูก knee knee แปลว่าเข่า คำที่สิบห้านะคะเด็กๆ foot แปลว่าเท้า เดี๋ยวมาทวนกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะเด็กๆอ่าพร้อมหรือยังเอ่ย ไปเลยค่ะ hand stomach leg knee foot อ่าได้สิบห้าคำแล้วนะคะเหลืออีกห้าคำค่ะ เดี๋ยวเราไปหาคำศัพท์เพิ่มอีกห้าคำนะคะเด็กๆ ว้าวว้าวว้าวคำที่สิบหกแล้วนะคะเด็กๆ คำว่า neck neck คอ shoulder shoulder ไหล่ elbow elbow ข้อศอก toe toe นิ้วเท้า และก็คำที่ twenty อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเด็กๆ bottom bottom แปลว่าก้น นั่นเอง เห็นไหมคะน้องๆ ได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะมาตั้ง ยี่สิบ คำแล้ว อย่าลืมไปทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ neck shoulder elbow toe bottom ตั้งใจกันนะคะเด็กๆ เกี่ยวกับกิจกรรม My Body นะคะเด็กๆ ก็ให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพ My body นะคะ My body ร่างกายของฉัน ลงในกระดาษ กระดาษ เอ สี่ หรือสมุดก็ได้ เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษประกอบภาพด้วยนะคะ อย่างน้อย ยี่สิบ คำ สะกดให้ถูกถูกๆด้วยนะคะเด็กๆ เพราะว่ามันเป็นคะแนนนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม เดี๋ยวครูจะให้ดูรูปตัวอย่าง กิจกรรมเสริมเกี่ยวกับ My Body แล้วให้นักเรียนทำเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ ค่ะ นี่คือตัวอย่าง My Body นะคะ My Body เห็นไหมคะ น้องๆก็วาดรูปภาพนะคะ วาดรูปภาพ เสร็จแล้วก็หาคำศัพท์นะคะ แล้วก็โยงเส้นให้ตรงกับอวัยวะนะคะ อย่างน้อยกี่คำนะคะลูก ยี่สิบ คำนะคะ สะกดให้ถูกๆด้วยนะคะ เป็นคะแนนนะคะน้องๆ เนาะ วันนี้นะคะ น้องๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ My Body กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าน้องๆคงได้รับความรู้และความหมายของคำศัพท์ และน้องๆจะนำไปทำใบงานให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อคะแนนของเรานะคะสำหรับคลิปนี้เจอกับครูปิ่นทองเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ